ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ เอาละครับ เราอยู่กันกับเกม Ninokuni CrossWrold กันอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามล่าหาขุมสมบัติกันครับ โดยเราจะไปเก็บจุดชมวิวกับเก็บกล่องสมบัติกัน เพื่อที่จะทำภารกิจเอาตั๋วสมาคมนกนางแอ่นมาใช้ในการอัพเลเวลตัวละครครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับสำหรับแผนที่ที่เราจะไปในวันนี้นะครับนั่นคือฮาร์ทแลนด์ฝั่งใต้ครับ เมื่อเพื่อนนะครับเก็บจุดชมวิวครบ 3 จุดนะครับรางวัลที่เราจะรับนะครับก็คือตั๋วสมาคมนกนางแอ่น 5 ใบ และก็ถ้าเราไปที่ฮาร์ทแลนด์ฝั่งใต้เช่นกันนะครับเก็บกล่องสมบัติครบ 3 กล่องนะครับเราก็จะรับในส่วนของตั๋วสมาคมนกนางแอ่น 5 ใบเช่นกันนะครับสำหรับตั๋วนี้นะครับช่วยเพิ่มจำนวนครั้งสามารถเคลียร์ quest สมาคมนกนางแอ่นได้ ซึ่งจะสามารถทำให้ตัวละครของเรา level up ไวมากๆครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนกดที่แผนที่นะครับแล้วก็เลือกไปที่ World Map หลังจากนั้นนะครับกดวาร์ปไปที่ฮาร์ทแลนด์ฝั่งใต้ และก็เลือกไปตรงคำว่าลานผู้เฒ่าใบไม้ร่วงครับ กดย้ายไปเลย ก็กด teleport เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนเดินมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับประมาณแถวๆนี้นะครับเมื่อเดินมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับจุดชมวิวที่เราจะเก็บนะครับ ให้มาตรงใกล้ๆตัวนี้นะครับ แล้วก็กดมือเอาละครับ เราเก็บจุดชมวิวที่ 1 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปครับ เราจะไปเก็บกล่องของขวัญกันนะครับ แต่เหมือน channel นี้กล่องของขวัญไม่มีแล้วนะครับ หรือว่ากล่องสมบัติไม่มีแล้วนะครับ ให้เราทำการย้าย channel ดูครับเดี๋ยวเราลองย้ายดูนะครับเมื่อย้ายมาแล้วนะครับ เราเจอกล่องแล้วนะครับ กล่องนะครับจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็เดินไปเก็บได้เลยครับเมื่อเดินมาถึงเราก็กดมืออีกเช่นเดิมครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะรับวัตถุดิบมาใช้ในการอัพตัวละครด้วยครับ กล่องถัดไปนะครับที่เราจะไปกันนะครับ กดแผนที่ แล้วก็กล่องจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ กดคลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเดิน เดินติดเฉยเมื่อมาถึงแล้วนะครับ เดินมาตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ เราจะเจออีกหนึ่งกล่องนะครับ ก็ให้เพื่อนกดเก็บได้เลยนะครับถัดมาครับ เราจะไปจุดชมวิวจุดที่ 2 กันครับ จุดชมวิวจุดที่ 2 อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ กดคลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด teleport ไปก็ได้ครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ลองกวาดสายตาไปดูรอบๆนะครับ ว่าที่เก็บจุดชมวิวอยู่ตรงไหนเราเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดที่จุดชมวิวแล้วก็กดเก็บได้เลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับจุดชมวิวจุดที่ 2 ครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดแผนที่ไปเลย ถัดมานะครับกล่องสมบัติจุดที่3นะครับ เมื่อกี้เราเก็บไป2จุดแล้วครับ ตรงนี้กับตรงนี้ จุดที่3นะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดินไปต่อครับ ก็กวาดกล้องไปเรื่อยๆครับ เผื่อเราจะเจอก่อน มาถึงแล้วไม่มีกล่องนะครับ ก็ลองเปลี่ยน Channel ดูครับ นี่นะครับ กล่องอยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาเก็บได้เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เก็บครบ3กล่องแล้วนะครับ ถัดมานะครับ จุดชมวิวจุดสุดท้ายนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบอสตรงนี้นะครับ กดไปได้เลยนะครับ กด teleport ไปเลย มันก็ teleport มาแค่ตรงนี้นี่นา <laughs> มีกล่องนึงนะครับ แต่เป็นกล่องที่เราไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ กวาดสายตาไปรอบๆครับ เจอแล้วนะครับ จุดชมวิวจุดที่3ครับ กดคลิกที่จุดชมวิวแล้วก็กดเก็บได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราเก็บจุดชมวิวครบ3จุดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจกันนะครับ ว่ามันสำเร็จหรือเปล่า กดไปที่บันทึกแล้วก็เลือกบันทึกผจญภัย กดจุดชมวิวครบแล้วนะครับ ทั้ง3จุดก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับ เรียบร้อย ได้รับสมาคมนกนางแอ่นมา5ใบครับ แล้วก็อันนี้อีก5ใบครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆ แค่ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาทีก็ได้รับตั๋วสมาคมนกนางแอ่น10ใบแล้วนะครับ เอาเก็บซ้ำเก็บซ้อน เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมกลับเมืองไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปหาสมาคมนกนางแอ่น ย้ายไปเลย teleport มาถึงสมาคมนกนางแอ่นแล้วครับ นี่เราสามารถรีได้หลายรอบเลยนะ สำหรับวันนี้นะครับ ผม refresh quest ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง quest ที่เหลืออยู่ก็เป็นแค่ทั่วไปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเก็บตั๋วสมาคมนกนางแอ่นไปใช้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครต้องการให้ทำคลิปอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ หรือว่าสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย